สวัสดีคร
สัวัสดีครับพบกับน้องภูผาในวิชาภาษาไทยนะครับภาษาไทยวันนี้น้องภูผาก็จะมาแยกส่วนประกอบของคำกันนะครับแต่ที่ผาแยกส่วนประกอบของคำครับคือแผ่นสุดท้ายนะครั
บ โอ้โห
บ
แผ่นสุดท้ายแล้วเย้ ดีใจด้วยคุณทำครบแล้ว <laughs> โอเคอะหลังจากที่เราแยกส่วนประกอบของคำในช่วงหยุดยาวหกวันใช่ไหมคะน้องผา
ใช่ครับ
ฝึกแยกส่วนประกอบของคำได้คล่องมากๆเลย
ทำได้เร็วมาก
ใช่ได้เร็วมากน้องผารู้จักพยัญชนะต้นรู้จักสระและรู้จักตัวสะกดใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อ่ะ ทีนี้ คำทั้งหมดที่แม่ให้น้องผาแยกส่วนประกอบของคำมีทั้งคำที่ประสมด้วยสระลดรูปสระเปลี่ยนรูปด้วยใช่ไหมครับอ่าไหนเรามาทบทวนกันซิสระลดรูปสระเปลี่ยนรูปมีอะไรบ้าง
เป็นรูป ใช่ครับ เมื่อสระอะประสมกับคำที่มีตัวสะกดสระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศเมื่อสระโอประสมกับคำที่มีตัวสะกดสระโอแต่ลดรูปหายไป เมื่อสระเอะประสมกับคำที่มีตัวสะกดสระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้แต่คู แล้วก็เมื่อสระอัวประสมกับคำที่มีตัวสะกดไม้หันอากาศจะลดรูปหายไป เมื่อสระเออประสมกับคำที่มีตัวสะกดออ่างจะเปลี่ยนรูปเป็นสระอิยกเว้นตอนที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดออ่างจะลดรูปหายไป
โอ้โหปรบมือให้หน่อย ดีใจจังเลยสอนอะไรก็จำได้หมดเลย
ซึ่งจำที่ ครูฟิวสอนสอนแป้งซูชิยังจำได้
โอเคไปออกซูชิได้ไงใครจะหิว <laughs> โอเคเก่งมากครับเหล่านี้ก็คือเป็นสระลดรูปสระเปลี่ยนรูปเพราะฉะนั้นเวลาเราแยกส่วนประกอบของคำเราไม่ต้องงงถูกไหมครับ
ครับ
เพราะว่ามีทั้งสระลดรูปและสระเปลี่ยนรูปอยู่ด้วยแต่บางสระก็ยังคงเดิมใช่ไหมครับลูกอ่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาแยกกันอีกหนึ่งแผ่นนะครับอ่ะ เริ่มที่พยัญชนะต้น
เพลงต้นชอช้าง
ครับ
มันสอนลื่นมาก
สอนลื่นมากดีปะ
มันทำที่ปลาผมนี่สระโอนี่ไง
โอ้นี่ไงเจอเลย
เจอแล้ว
คำแรกก็เจอเลยใช่ไหมคะ
อันนี้รถตู้ไฟไปสระโอ
ใช่ อันนี้ลดรูปหายไปเห็นไหมเวลาเราเขียนคำว่าชนไม่มีไม่มี สระโออยู่เลยใช่ไหมคะ
ใช่
แต่เขาเป็นคำที่แต่เขาเป็นคำที่ผสมด้วยสระโอถูกไหมลูก
ถูกครับแล้วก็เสียงสระโอด้วยแบบชอโอนอชน
แต่ลดรูปหาย ใช่ครับเนี่ยเราถึงต้องรู้จักสระลดรูปสระเปลี่ยนรูปไง
ใช่
เพราะฉะนั้นเราจะแม่นยำก็ต่อเมื่อเราแยกส่วนประกอบของคำบ่อยๆเราจะเห็นคำเยอะใช่ไหมคะได้ฝึกอ่านไปด้วยแล้วจะได้รู้ด้วยว่าคำคำนี้เป็นคำที่ประสมด้วยสระอะไร
จะสะกดนอนหนูครับ
ครับ
แค่
เยี่ยมไปเลยครับ
แค่เราต้องเขียนถูกแค่นั้นเอง
ใช่ครับลูก อ่ะ อย่างสระอาเนี่ยไม่ใช่สระลดรูปสระเปลี่ยนรูปก็ยังคงรูปสระอาไว้เหมือนเดิม
มันก็ปกติอะคอโยคางอะนี่ไงคางอะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ เอออ่ะจำได้แล้ว
เป็นชาต้นคอควาย
อ่ะ พูดไปด้วย
เป็นคำที่ปราฝนด้วยสระอา
โอ้เขียนสวยด้วยอ่ะ สุดยอด
มียอยูเป็นตัวสะกด อ่านว่าคออายอคาง เป็นชาต้นขอไข่ เป็นคำที่ปราฝนด้วยสระเอีย
อืม เอ อี ยอใช่ไหมคะ
นะครับเออียอจับไว้นะครับ
อืม
แต่ถ้าสระเอือเออืออ
ใช่ค่ะ ต้องเขียนบ่อยๆ แล้วก็จะจำรูปสระได้แม่นยำ
จะสะกดยอยู
อ่ะ พูดไปด้วย เดี๋ยวเราทำเสร็จจะได้ไม่ต้องอ่าน
อ่านว่าขอเอียยอเขียง
เอาไว้สับ สับหมู สับ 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 สับสับ
ฝัก
สับสับ
ฝัก
สับ
ขอฝากชาหน่อยครับพี่ครับฝากชาหน่อยครับ
จะเสร็จไหมเนี่ย
ฝับมันมัน
<laughs> เอาแล้วพี่ตะวันรอไปซื้อดินเบาเนี่ย พี่ตะวันขอรางวัลดินเบาเนี่ย
เป็นต้นปอปลาเขาก็อยากได้เหมือนกัน
โอเคน้องผาก็เป็นให้รางวัลที่น้องผาตั้งใจ
เป็นคำที่ หยุดก่อนครับหยุดก่อนครับเป็นคำที่ปลาผมที่ปลาอีครับ
อ่ะ ไม่คุยแล้วเนาะ
ใช่จะพูดเร็ว
โอ้สระอิสวยมาก เนี่ยสระอิก็
เพราะสระโอก็สวยนะ
โอ้สวยจริงๆด้วย สวยทุกสระเลย
มีดอเด็กเป็นตัวสะกดอ่านว่าปออีดอปิด เพนชาต้นขอไข่
นี่เจออีกแล้ว
ขออัวอ๋อ
เห็นไหม
สระไม่หาอากาศลดรูปหายไป
ใช่ เห็นไหม เนี่ยทำบ่อยๆแล้วก็จะ
เนี่ยคำที่เมื่อสระอัวปลาพบกับคำที่มีตัวสะกดไม่หันอากาศแต่ลดรูปหายไป
ใช่ เห็นไหมเนี่ย ไม่มีไม่หันอากาศเลย บางคนจะงงว่า อ้าว ทำไมสระอัวเขียนแบบนี้ล่ะ แต่ความจริงเขาเป็น สระลดรูปใช่ไหมครับ
ใช่สระอัว
จะลดรูปก็ต่อเมื่อเขามีตัวสะกดนะครับลูกใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าเขาไม่มีตัวสะกดก็อย่างเช่น วออัววัว ตออัวตัว มออัวมัว อย่างเงี้ย ใช่ไหม
งัวเงีย
งัวเงีย
เฮ้ยคิดเหมือนกันเลยอะ
เฮ้ย ทำไมคิดคำเดียวกันเลย อ่ะ ตัวสะกดอะไรคะ
ตัวสะกดดอเด็กครับ
ตลกอ่ะ คิดคำเดียวกันเลย เพราะว่าเราเพิ่งเขียนตามคำบอกไปไง
เพนชาต้นลอลิงโอ้นี่ไง
อ่ะ นี่เจออีกแล้วใช่ เมื่อสระอะใช่ไหม
เมื่อสระอะบาฝงกับคำที่มีตัวสะกดสระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ
อ่า นี่เห็นไหม บางคนงงอ้าวทำไมคำนี้เป็นคำที่ผสมด้วยสระอะล่ะ
ถ้าสมมติ
แต่น้องผาไม่งงแล้วใช่ไหม เพราะน้องผาฝึกทำมาแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ใช่
พยัญชนะต้นลอลิงอ่ะเขียนเลย
เพนชาต้นลอลิง เป็นคำที่ปราฝนที่สระอะ
สุดยอดเลย
ออะ
เห็นไหม
มียออยู่เป็นตัวสะกดอ่านว่ารออะยอลัง
อื้อหือ เอาสระเออีกแล้ว
โอ้
โอ้โห ใบแผ่นนี้มีเยอะจัง
เมื่อสระเอ เมื่อสระเจออีกแล้วฝออัวยอสวย
อ่าเมื่อสระเอะอะไร
เมื่อสระเอะเวลาพบกับคำที่มีตัวสะกดสระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ติดคู่
โอเค เห็นไหมไม่
เล็ก
อ่ะพยัญชนะต้นลอลิง
เดี๋ยวต้นลอลิงขึ้นมาก่อนดีก็โ
ถ้าเราเข้าใจเราจะไม่งงว่าอ้าวทำไมคำนี้เป็นคำที่ผสมด้วยสระเอะล่ะ
สระเอะครับ
ถ้าน้องผาเข้าใจน้องผาจะไม่งงใช่ไหมน้องผาจะรู้เลยว่าคำว่าเล็กเนี่ยเป็นคำที่ผสมด้วยสระเอะ
มีกอไก่เป็นตัวสะกดอ่านว่ารอเอกกอเล็ก
เก่งมาก เดี๋ยวนี้เขียนสระอะสวยขึ้นเยอะเลยเห็นไหม
อันนี้ เจออีกแล้ว
อ่าเหมือนคำว่าขวดเลยใช่ไหมเป็นคำที่ผสมด้วยสระอะไรคะ
ใช่ วัวครับเมื่อสระอัวเวลาพบกับคำที่มีตัวสะกด ไม้หันอากาศจะลดรูปหายไปครับ
ครับ เยี่ยมเลย
เพนชาต้น ฝอเฝือ
ค่ะ
ทำให้เวลาผมเรียกสระอัว
โอ้นี่ตั้งใจเขียนมาก
มียอยักษ์เป็นตัวสะกดอ่านว่าฝออัวยอฝวย เป็น วิเกินเกินครึ่งหนึ่งมาแล้วเหรอเนี่ย
อ่าเหลืออีกครึ่งนึงรีบเขียนได้ได้ไปซื้อ
เพนชาต้นออ่าง
ของกัน
ทำที่ปรับผมจะสระโอ
ครับ
นี่สระโอยังคงรูปสระอยู่นะ
ใช่ของรูปสระ ไม่ได้เป็นสระลดรูปสระเปลี่ยนรูปอะไรไง
จะสะกดนอนหนู
แล้วก็เขียนเหมือนเดิม
นอนหนู
หนูอ่ะอ่ะเจออีกแล้ว
นี่หกเจ็ดหกเจ็ดพอจำได้ที่เราเขียนกันน่ะ
ค่ะ
เมื่อสระโอเราสมกับพันที่มีตัวสะกดสระโอแต่ตัวตุ้มหายไป
ใช่ เห็นไหมเหลือแค่พยัญชนะต้นกับตัวสะกดสระลดรูปหายไปเลย
เพชรต้นหอหีบ เป็นคำที่ประสมด้วยสระโอ
ครับ
เหมือนเขาว่าชนเลย
ใช่เหมือนกันมดชนหกตกอะไรเงี้ย
ใช่
เป็นคำที่ผสมด้วยสระ
รถเนี่ยรถ
อ่ารถก็ได้
ต้นน้ำต้นไม้
รถรถน้ำต้นไม้ก็ได้รสชาติก็ได้รถแบบรถที่ขับก็ได้มีหลายรถอันนี้เราเรียกว่า คำพ้อง
พ้องเสียง
คำพ้องพ้องเสียงใช่ออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนไม่เหมือนกัน
พี่เคยเรียนอยู่
ใช่เคยเคยฟังพี่ตะวันใช่ไหม
ใช่
สอนอะไรไปก็ฟังพี่ไปหมด
อันนี้เมื่อสระอะเราพบกับคำที่มีตัวสะกดไม้หันอากาศจะเปลี่ยน
สระอะจะเปลี่ยนรูปก่อนดิ
รูป สระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ
อืม
ฝออะบอฝัก เป็นชาต้นฝอเฝือ
อ่าไม่ต้องพูดแล้วทีนี้เขียนอย่างเดียวเลยจะได้เสร็จพี่ตะวันหิวแล้วลูกจะได้ไปซื้ออะไรกิน ถ้าน้องผักเข้าใจแล้วแม่ก็โอเคแล้ว พูดไปด้วย
เพนชาต้นลอลิงเป็นคำที่ผสมด้วยสระเอะ
อืม หมายถึงว่าพูดตอนแยกส่วนประกอบของคำไปด้วย แต่ไม่ต้องมาอธิบายแม่แล้ว
มีบอใบไม้เป็นตัวสะกดอ่านว่ารอเอะบอเล็บ
ครับ อืม โอ้โห นี่เป็นสระแล้วรูปสระเป็นรูปหมดเลยที่เหลือ อ่ะเป็นชนะต้น
ผวนค่ะ
พูดไปด้วยครับ
เป็นชาต้นรอเรือ เป็นคำที่ผสมด้วยสระเอะ มีวอแหวนเป็นตัวสะกดอ่านว่ารอเอะวอเร็ว เพนชาต้นฝอเฝือ เป็นคำที่ผสมด้วยสระอัว มีนอนหนูเป็นตัวสะกด อ่านว่าฝออัวนอฝวน เพนชาต้นผอพึ่ง
เป็นคำที่ผสมด้วยสระ
คำที่ผสมด้วยสระอะ
มี
มีกอไก่เป็นสะกด
เย่ เสร็จแล้ว